ที่นี่ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม สวัสดีครับ ผมนายบุญส่ง อิวนา วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับแนวทางที่ผมจะบริหารในเรื่องของควายผมต่อไปครับ ครับ ผมจะแนะนำให้รู้จักกับบุคคลคนหนึ่ง ที่ให้ความรู้ ให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำต่างๆ ที่ผมได้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งในการเลี้ยงควายครับ ครับ ต่อไปผมก็จะนำนะครับชีวประวัติหรือความเป็นมาของบุคคลผู้นี้ให้ท่านได้รับทราบรายละเอียดต่อไปครับ ครับ วันนี้ผมก็จะให้ท่านพบกับแนวทางที่ผมจะดำเนินการในธุรกิจในเรื่องของการเลี้ยงควาย ให้ท่านได้รับทราบต่อไปครับว่าผมจะดำเนินการอย่างไรครับ ครับ นี่คือฝูงควายของผมครับที่ผมจะต้องบริหารจัดการต่อไปในเรื่องของการดำเนินการเลี้ยงควายครับ ครับ นี่คือหญ้าที่ผมเตรียมเอาไว้ พอผมออกแล้วหลายๆ คลิปนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มากองเรียงรายเพื่อที่ขยายให้กับควายนะครับ ได้กินทั่วถึงกันนะครับ เพื่อลดในเรื่องของการแย่งชิงอาหารนะครับ ซึ่งควายผมมีหลายตัวครับ ดังนั้นแนวทางที่ผมจะดำเนินการต่อไปต่อนะครับ โครงการนี้ผมให้โครงการว่าคนละครึ่งครับ <laughs> ตามแนวทางที่รัฐบาลดำเนินการอยู่ คนละครึ่งผมจะขยายให้ท่านได้รับทราบว่าวิธีการของผมทำอย่างไรครับ ต่อไปนี้ผมก็จะดำเนินการในเรื่องของการจัดตั้งในเรื่องของธนาคารควายครับ นี่คือจุดประสงค์ของผมที่ผมอยากจะให้ท่านได้ทราบนะครับ แนวทางที่ผมจะดำเนินการต่อไป คนละครึ่งหรือธนาคารควายครับ นั่นก็คือผมจะแก้ปัญหาในเรื่องของการหาคนมาเลี้ยง หาคนมาดูแลในเรื่องของในฟาร์มของผม ต่อไปนี้ผมก็จะดำเนินการในเรื่องของขยายนะครับนะ ขยายหรือนำควายเนี่ยนะครับนะ ให้กับบุคคลที่มีจิตใจรักควายนะครับนะ แล้วอยากประสงค์อยากจะปลดหนี้นะครับ หรือเพิ่มพูนรายได้ให้กับตัวเอง นั่นก็คือผมจะนำควายตัวเมียนี้นะครับนะ แบ่งให้เขาไปเลี้ยงนะครับ ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่ศักยภาพของแต่ละคน นะครับนะว่า คนคนหนึ่งนั้น จะมีศักยภาพเลี้ยงได้ นะครับอย่างไร ก่อนอื่นผมต้องสัมภาษณ์ก่อน นะครับนะก่อนที่ผมจะปล่อยควายผม ให้ไปเลี้ยงแบ่งลูกกัน นะครับว่าแนวทางการ เลี้ยงจะทำอย่างไร นะครับ นี่เป็นส่วนในเรื่องของแนวทาง นะครับเดี๋ยวนี้ก็มี ผู้ประสานงานมาแล้วนะครับนะประมาณ2เจ้า นะครับที่อยากจะเลี้ยงควาย แล้วก็อยากจะดำเนินการในเรื่องของ เลี้ยงแบ่งลูกกัน นะครับ ไอ้ที่เลี้ยงแบ่งลูกนี่ ต่อไปนี้ผมต้องพัฒนาสายพันธุ์ของผมแล้วครับ นะครับ ผมจะหาพ่อพันธุ์ดีๆ เข้ามาทำการผสม นะครับนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะที่ผมจะต้อง ทำต่อ เพราะทำต่อนั้นมันเป็นแนวทางของเรื่องที่ผมคิดอยาก ให้นะครับนะพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยอยู่รอด นะครับไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเขาเหลือล้นพ้นตัว นะครับ ถ้าลองติดตามคลิปผมไปเรื่อยๆผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง ว่าคนเรา ทำไมถึงแตกต่างกัน นะครับ บางคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีระดับประเทศระดับ โลก นะครับบางคนยากจนจนไม่มีอะไรจะกิน มันเป็นเพราะอะไรครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดค้น นะคิดค้นคว้าและก็ทดสอบ ดำเนินการด้วยตัวเอง นะครับนะ ที่จะให้ ในเรื่องของ การกระทำเนี่ย มันคุ้ม แล้วอยู่อย่างมีความสุข นี่คือปรารถนาของผม นะครับ แล้วคนเราเกิดมาชาติหนึ่ง นะครับ ทำไมเราถึงปล่อยให้ความยากจนข้นแค้น นะครับนะ มาทำให้เราเนี่ยอยู่อย่างยากจนข้นแค้น นะครับบางรายเนี่ย หากินก็ยังไม่พอ นะครับแล้วปัจจุบันนี้ยิ่งร้ายใหญ่นะครับนะเพราะว่าเศรษฐกิจ นะครับนะ เศรษฐกิจ ที่มัน ถูก โรคภัยไข้เจ็บเนี่ย เข้ามา สร้างปัญหาหรือมาสร้างให้กับ คนเราในโลกนี้ประสบปัญหาชะตากรรมอย่างเดียวกันก็คือตกงานไม่มีเงินใช้ นี่คือปัญหาครับ แล้วมันก็จะมีกันต่อๆไปอีก ถ้าท่านยังไม่เตรียมตัวถ้าท่านยังไม่ ลุกขึ้นสู้ลุก ตื่นนะครับทันต่อเหตุการณ์ ท่านติดตามคลิปผมไปเรื่อยๆท่านจะรู้ว่าผมวิเคราะห์นั้น มันใกล้เคียงไหม นะ อันนี้ผมไม่ใช่ว่าอวดรู้นะครับนะผมบอกตรงๆว่า ผมรู้จริงๆว่าสาเหตุปัญหาความยากจนมันมาจากอะไร นะครับ สาเหตุของคนที่เราเนี่ยอยู่อย่างเขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ย มันเกิดมาจากอะไรแต่มันก็มีองค์ประกอบหลายๆตัว นะครับ แต่พูดรวมๆนั้น นะถ้าพูดถึงผู้ที่ ประสบความสำเร็จนั้นมันดูเหมือนง่ายดายมากนะครับ แต่ผู้ที่ประสบความล้มเหลวเนี่ยรู้สึกว่ามันตีบตันอั้นตู้ มองเห็นทางไหนนั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทั้งนั้น นี่คือ นะครับแนวทางที่ผมจะพัฒนา ฝูงควายของผม นะครับ ต่อไปนั้นผมก็จะให้รายละเอียด เรื่อยๆว่า คนที่ไม่มีเงินทุน อยากจะได้ควายเลี้ยงวิธีการทำอย่างไร นะครับที่เป็นหนี้เป็นสินเขามากมายล้นพ้นท่านจะแก้อย่างไร ลองมาฟังคลิปผมต่อๆไปผมก็จะขยายให้ฟัง ครับวันนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ